เพราะเดี๋ยวมันจะมี เอส จี เดี๋ยวจะเอามาลองให้ดูเปรียบเทียบ คืองี้ อ่ะ คือกีตาร์เนี่ย อ่า เราจะเห็นหลักการของมันง่ายๆ ก็คือมันมันจะมันจะ control ด้วย volume ข้างบนนี้ก็คือจะเป็นปิกอัพนี้ถูกป่ะ volume ตรงนี้ใช่ไหมก็คือปิกอัพนี้ใช่ไหมโทนของตัวโทนตรงนี้ก็จะคือตัวตรงนี้ โทนตรงนี้ก็จะคือเจ้าตัวนี้ อ่า มันก็เวลาเขาเล่นเนี่ย เราเล่น blues เนี่ยอันหมายถึงว่าถ้าเกิด อ่า มันอาจจะใช้กับ บางอย่างไม่ได้ไอ้คำว่าบางอย่างไม่ได้หมายถึงว่า เอาเป็นว่าเป็น feel แบบกีตาร์นี้แล้วกันอ่าแบบว่ากีตาร์ที่ ที่เป็นอ่า คอเมเปิลอย่างเงี้ยอ่า feel เหมือนไม่ใช่สามสามห้านะไม่ใช่สามสามห้า เป็นแบบ เหมือนสามห้าห้าอันเนี้ยมันจะคล้ายๆสามห้าห้าแหละ feeling มันจะเป็นเงี้ย เวลาเราเวลาเสียงเสียงที่มันกระชับมันกระชับเนี่ย เสียงคือเสียงไม่เป็นแบบนี้ถูกไหมอ่ะหมายถึงเสียงเป็นแบบนี้ อ่าทีนี้เวลาเล่นเนี่ยเราหลักการง่ายๆเราเราเราเปิดเราเปิดโทนเรายังไม่ต้องคุมก็ได้อ่าแล้วเราก็เล่นเราก็เราก็ควบคุมอันนี้ก่อน ควบคุม volume กันหน้าข้างหลังผสมมันก่อนจริงๆผมเคยพูดไปบ้างแล้วนะ อ่า สมมติว่าผมอาจจะให้เริ่มจากการที่เราเปิดแค่อ่า แค่สามทั้งคู่แล้วกันตัวหน้าตัวหลัง อ่ะทีนี้ไอตัวไอตัวล่างเนี่ย ถามว่า คือถ้าเกิดใครบอกว่าถ้าใครยังถ้าใครยังคิดว่า volume มันคือทำให้เสียงดังขึ้นเนี่ยคือไม่ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> นึกออกว่ามันคือการทำให้อ่า ทำให้กีตาร์ตัวเอ้ยไม่ใช่กีตาร์ทำให้ปิกอัพตัวนี้หรือตัวนี้เนี่ยทำงานหนักขึ้น การที่ทำงานหนักขึ้นคืออะไรมันก็คือมันก็จะมี gain มากขึ้น หรือว่ามีเสียงจากปิกอัพตัวนั้นมากขึ้น หรือว่าปิกอัพตรงเนี้ยแต่ละตัวมันต่างกันยังไง มันก็ต่างที่ว่าจุดที่มันรับเสียงอ่ะมันต่างกันไอ้ตรงเนี้ยมันก็รับสายตรงบริเวณนี้ตรงนี้ก็รับสายบริเวณที่ใกล้ bridge ใช่ไหมตรงนี้ก็จะแหลมกว่า ตรงนี้ก็จะอุ่นกว่า ฉะนั้น เวลาเราเล่นเนี่ยมันจะมีการ balance หางเสียง balance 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 คือเรียกว่าสายหกยันยันสายห้าสมมุติว่าเราจับคอร์ด G เงี้ย สายหกมันน้อยใช่ไหมอ่าสายหกสายบนเริ่มที่เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มตัวหน้า อ่า เห็นนะเริ่มเริ่มมาเท่าแล้วนะ เอาใหม่ กลับไปที่สาม ถ้าผมยังเพิ่มตัวเพิ่มตัวหลัง เพิ่มบิดตัวนี้บิดนี่ เห็นนะสายล่างก็ยิ่งออกชัดเห็นนะอันนี้คือนี่คือนี่คือ balance เบื้องต้นก่อน ผมไม่ได้บอกให้ balance เท่ากันนะไม่ใช่นะแค่แค่ทำให้ดูว่าเออ ถ้าตัวหน้าปุ๊บเนี่ยเสียง low มันจะมากขึ้นหรือว่าเสียงด้านสายบนมันจะมากขึ้น ข้างหลังก็คือเสียงที่มันจิกๆก็จะมากขึ้นเวลาเพิ่มแยบหลัง ทีนี้ ตัวที่ตัวที่มันเป็นปิกอัพหน้าเนี่ยมันจะให้ให้ความให้ให้ gain ให้ gain ก็คือยิ่งยิ่งเยอะก็จะมี gain เปิดน้อยๆเปิดเยอะ เห็นหน้ามี gain ใช่ไหมอ่าถ้าเราเปิด อ่าถ้าเราเปิดตัวล่างเต็มอ่า เห็นหน้า gain มันจะต่างกันไอ้นี่ก็คือ gain มาจากตัวหลังมันจะออกแหลมเพราะมันจะรับเสียงตรงนี้ถูกป่ะ อ่าแล้วก็ไอ้ตรงข้างหน้ารับตรงข้างหน้าทีนี้มันก็ balance กันได้สมมุติว่าถ้าเรา ถ้าเราต้องการโซโล่หรือว่าต้องการเล่นเล่นเล่นอะไรบางอย่าง ให้ตัวล่างให้ตัวให้มันมี gain จิกๆที่ตัวล่างสมมุติว่า เห็นนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าผมถ้าผมลดตะกี้ผมเปิดเต็มนะผมเปิดสุดอ่ะตรงนี้ถ้าผม ลดลง เปิดไปที่แปด เห็นนะ <coughs> มันก็จะบางลง มันก็จะหวานขึ้น พอหวานขึ้นบางขึ้นเราก็ต้องทำอะไรกับมันนะ เราก็ต้อง เราก็ต้องเล่นเล่นลายให้มันให้มันสอดคล้องกับ อารมณ์ของมันใช่ไหม มันจะมีความหวานความลอยความแบบกวงกวงลอยลอย ใช่ไหมอ่ะอันนี้คือเรื่องมือซ้ายเราแกว่งเขย่าก็ก็ต้องเขย่า เห็นนะแต่ถ้าเกิดเราเปิดเยอะ เห็นนะมันเห็นนะหัวหัวหัวมันจิกการหางหางเสียงอ่ะมันจะสั้น เห็นนะไปละ ฉะนั้นมันจะเน้นที่หัวละ ฉะนั้นวิธีดีดอ่ะเราต้องเราต้องสอดคล้องมัน อ่าถ้าเกิดโอเคถ้าเกิดเราเปิดสุดนะเราก็ต้องดีดให้มัน งัดไปที่สาย แล้วเขย่า เห็นนะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเราลดลงมา ฟ้าบ แต่ถ้าเกิดเรายังเรายังดื้อเรายังดื้อดีดแรงดีดโคกอยู่ เห็นนะ <laughs> เสียงมันมันจะมันจะกลวง ฉะนั้นวิธีดีดเวลาเราเราเวลาเราบางเล่นเล่นเล่นตัวหลังบางเนี่ย ตัวหลังตัวหลังไม่เปิดไม่เยอะเนี่ยเราต้องดีด ตวัดขึ้น เราต้องจับ pick ให้เบาคือจับ pick เบาคืออย่าอย่าจับอย่าจับแน่นจับแน่นแล้วมันเห็นนะมันจะไม่ขยับแต่ถ้าจับเบาเนี่ยมันจะขยับได้ ขยับพอขยับได้ปุ๊บเสียงมันจะ hollow หางจะยาว ผมจะพูดเร็วๆนะเพราะผมเคยพูดไปแล้วพวกพวกนี้อ่ะหรือว่าอ่าอาจจะอันนี้นี่มันเล่นเทคนิคตัวตัวหน้ามั่งไอตัวปิกอัพหน้าอ่ะตัวหลังผมเปิดแค่สี่ ตัวหน้าผมเปิดเต็ม อ่ะ อันนี้ผมเล่น เห็นนะผมพยายามจะเล่นหางเสียงน้ำเสียงหางหางหางเสียงเนี่ยไม่มีประโยชน์ พอตัวหน้ามันเยอะปุ๊บเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ทำได้ก็คือ ยังไม่มีประโยชน์นะไม่พอเลยนะ เอาใหม่เดี๋ยวผมเพิ่มตัวหลังเอาเป็นตัวหลังตัวหลังเยอะคือตัวหลังเยอะแล้วก็ตัวหน้าน้อย อ่าแล้วผมจะเล่นแบบตะกี้นี่ เห็นนะพอเห็นนะ อ่าเอาใหม่เอาตัวเอาตัวหน้าเยอะบ้างทีนี้ตัวหน้าเยอะเอาตัวหลังน้อยตัวหลังตัวหลังที่ที่สี่ตัวที่ห้า อ่า อ้าวตัวหน้าเยอะเนี่ยมันทำไงมันมันเอาไว้ทำแบบทำอย่างนี้ คือมันพอมันพอเสียงมันด้านบนมาใช่ไหมเราเราดีดกวาด เวลาดีดกวาด เนี่ยมัน อย่างที่บีบีคิงเล่นเนี่ย อ่าอันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือสองอย่าง ที่คร่าวๆคือถ้าเกิดว่าพุ่นหรือจะมองง่ายๆคือไอ้ปิกอัพหน้าเนี่ยถ้าเปิดเยอะเนี่ยมันจะเป็นเสียงของ สายบน อ่า สายด้านด้าน low ด้าน low มันจะเพิ่มแน่นอนปิกอัพ low ใช่ไหมนี่คือตัวหลังก็คือตัวแหลม ถ้านั้นถ้าเกิดถ้าเกิดเราเปิดตัวหน้าเนี่ยเปิดตัวหน้าเนี่ยดังกว่าตัวหลังเนี่ยมันจะเอาไว้สำหรับเล่นเทคนิคพวก เพราะว่ามัน ไอเสียงพุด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 เนี่ยมันจะออกมาชัด อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเราลดน้อยเนี่ยเราเปิดตัวหลังเยอะเนี่ยถ้าเราเล่นเทคนิคเยอะ เห็นนะเสียงทุเรศเลยนะ มันแปลก ฉะนั้นพอเราเล่นตัวหลังพอเราเปิดตัวหลังเยอะเนี่ยเปิดตัวหน้าน้อยอ่ะเราต้องเล่นเป็นเม็ด อ่าแต่ถ้ากลับการเปิดตัวหลังน้อยเปิดตัวหน้าเยอะเล่นเป็นเม็ดไม่ work เห็นนะมันต้อง อ่าอันนี้คือวิธีปรับกีตาร์ที่ผมเคยพูดแล้วแหละพูดนี้นี่พูดอีกทีนึง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะอันนี้ก็คือวิธีการปรับแอมอ่าสมมุติว่า ในกรณีเนี้ยเรามันเป็นคอเมเปิลถูกไหมแล้วเราผมก็ใส่ลูกบิดที่มันเป็นไอ ใบไอทิวลิปเป็นใบเหล็กอย่างเงี้ย คอก็เมเปิลอีกคือเสียงมันจะแจ๊ดแจ๊ดจัดเลย เสียงมันจะชัดจัดเหมือนเหมือน Lucille ฉะนั้นสิ่งที่ผมทำกับมันก็คือผมจะเปิด เปิดอ่า เปิด gain ที่แอมน้อย อ่าก็คือที่เล่นอยู่เป็น Super Reverb gain มันไม่มี gain gain แตกไม่มีนะแต่มันจะเป็นมันจะเป็น volume อ่ะคุณผมเปิด volume น้อยพูดง่าย คือมันไม่ได้น้อยแบบน้อยเยอะน้อยอย่างนั้นนะคือน้อยหมายถึงว่า ตอนนี้ก็เปิดอยู่ประมาณหกครึ่งอ่ะอันนี้คือน้อยนะเออถ้าถ้าเยอะคือถ้าถ้าเยอะเราต้องการ gain เนี่ยคือต้องเปิดแบบแปด แปดเก้าหรือสิบอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วตอนเนี้ย แหลมมันเปิดประมาณหก แล้วก็ mid mid เปิดสุดเลย เบสประมาณเปิดประมาณสามสามหรือสี่สามสามครึ่ง เนี่ยถามว่าทำไมเปิด mid เยอะอย่างงี้เนี่ยเพราะว่าผมต้องการให้เล่นเล่นเป็นตัว ผมต้องการเล่นเป็นตัว มันก็จะเป็นตัวเพราะเสียง mid จะออก เพราะว่าคอมันเป็นเมเปิลปุ๊บ mid มันเยอะ midrange มันเยอะ ใช่ไหมผมต้องการชูให้ midrange มันชัด แน่นอนพอพอเวลาพอเราพอเราพอเราเปิด volume ที่ประมาณหกหรือเจ็ดเนี่ยมันไม่ได้แตกมาก มันไม่ได้มี gain มากมันไม่ได้ break up มากพอไม่ได้ break up มากปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีทรงโน้ตมันยังมีคมมีมีทรงอยู่พอมโน้ตที่มีทรงไปบวกกับ mid ที่มันจัดจัดเนี่ยมันก็จะทำให้ <coughs> mid น่ะมันแข็งแรง แล้วมันทำให้เสียง clean เพราะ ไอ้ clean หมายถึงว่าเสียงแบบ clean clean อ่ะมันจะมันจะ มันจะใหญ่หนา แต่ถ้าเกิดว่าผมปรับใหม่ ผมบิด volume สุด จะดังหน่อยนะ เห็นนะเสียงมันเสียงมันตลกเลยไหม มันจะแบบว่า มันจะเป็นมันจะเป็นเขาเรียกว่าการ break up ที่มันแบบ กระด้างกระด้างอ่ะมี overdrive แล้วกระด้างกระด้างเห็นไหม แต่ถ้าผมลดลดลด gain ลง เปิดไปที่เจ็ดเหมือนเดิม อ่าเห็นนะแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มถ้าเราอยากจะเพิ่มให้มัน break up จริงๆถ้าเราจะเล่น break up เนี่ย เราเปิดเราเปิดสุดได้แต่ว่าให้เราลด ลด middle ลง ลด mid ลงแล้วก็เพิ่มแหลมอ่ามันจะเป็นอย่างนี้ mid ผมเหลือผมเหลือสี่ สี่จุดห้า mid ประมาณสี่หรือห้า <coughs> แหลมเปิดสุด <coughs> volume เปิดสุดมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นนะหางหางหางมันจะยาวพลิ้วฉะนั้นฉะนั้นเนี่ย gain gain อ่า volume เนี่ยกับเสียงแหลมเนี่ยคือถ้าเราต้องการ break up การ break up กับเสียงแหลมนั้นมันคู่กันถ้าเรา break up เปิด volume สุดให้เราเปิดแหลมด้วย เพิ่มแหลมขึ้นไปด้วยจะสุดหรือว่าจะเจ็ดหรือแปดก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าเกิดเรา volume เราน้อยลง ให้เราลด ให้เราลดแหลมลง อ่าแล้วก็บิด บิด mid ขึ้นอ่า มันก็จะเป็นแบบแบบตอนแรก อ่านี้ บิด volume ลง ลดแหลมลงลดแหลมก็เหลือห้า volume เหลือประมาณหกหรือเจ็ด แล้วก็ mid สิบ มันก็จะเป็นกลับไปอันแรก เพิ่มแหลมอีกหน่อยประมาณหกหกครึ่ง อ่า balance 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 แหลมกับกลาง อ่านะ อ่าฉะนั้นถ้าเราจะเล่น บี บี King อ่ะพูดง่าย <coughs> เหมือนเหมือนคำถามอ่ะเราก็ต้อง <coughs> เราก็ต้องเล่นตู้ที่ที่เสียงกลางจัด อ่า บี บี King มันก็จะใช้พวกอ่าก่อนที่มันจะใช้ไอ้แลบอะไรของมันอ่ะไอ้ มันก็จะใช้ซูไอ้ tube reverb ก่อนใช่ไหม tube reverb กลางมันจัดเนี่ยอ่าลักษณะเงี้ย แล้วก็แล้วก็ต่อเป็นสเตอร์ ใช่ไหมกีตาร์เป็นสเตอร์ใช่ไหมแล้วก็ต่อเข้าเข้าช่องแรกกับช่องสองเนี่ย มันก็จะให้กลางที่อิ่มหนา หนากว่าเวลาเล่น อ่าเวลาเล่นเขาเรียกว่าเวลาเล่นแค่ลายช่องเดียวอ่ะ ลักษณะนั้นนี่ก็คือเทคนิคของของมัน ส่วนถ้าเกิดว่ามันเป็น แต่ว่าไอ้พวกไอ้พวกอ่าไอ้พวกกีตาร์ทรงเนี้ยไอ้พวก semi เนี่ยมันจะ ไอ้ไม่ใช่ semi ดิไอ้พวก HUM คู่อย่างเงี้ย มันจะมันจะต้องอาศัยเงื่อนไขตรงอื่นด้วย อย่างเช่น อ่าไม้ fingerboard ไม้คอแล้วก็ลูกบิดอ่ะอ่ามันจะมีผลผลต่อการที่เราจะเล่นอะไรแต่ถ้าเกิดคือถ้าเกิดว่าลูกบิดมันเป็นอ่าเป็นซาลาเปาน่ะก็จะเล่นแบบนี้ไม่ได้ ถ้าซาลาเปาต้องเล่นต้องเล่นปิกอัพเดี่ยวอ่าแล้วก็ woman tone อีกแบบหนึ่งแบบแคปตันอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบ วิธีเทคนิคการเล่นแบบ HUM คู่ เอาไว้ถ้าเกิดว่ามีอ่า ถ้าเกิดว่ามี Les Paul ที่มันเป็นซาลาเปาหรืออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวจะมาอันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ ตบมือ